อ่ากาชาใหม่นะคะ ก็คือกาชาใหม่จะเปลี่ยนตู้กาชาเป็น Nine Tail Legacy เนาะก็คือน้องจิ้งจอกเก้าหางนะคะ ก็จะมีพวกกาชาผมกาชาอะไรอย่างเงี้ยยัดเข้ามาข้างในด้วย ในส่วนที่เป็นกาชาเก่านะคะ ก็จะย้ายไปอยู่ให้ Exchange แลกเปลี่ยนแทนเนาะตู้ที่เป็นเอ่อเซตมังกรอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะส่วนเครื่องแต่งกายอื่นที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นชุดนี้ค่ะนะคะ จะเป็นชุดแม่ทัพเอาเข้ามาเลยนะ ชุดใหม่นี้นะคะจะมาในราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ พร้อมกับสามารถเลือกสีนะคะ ย้อมมาได้เลยตั้งแต่หน้าซื้อนะคะนี่ buy and dye เห็นไหมลักษณะพิเศษของชุดนี้ก็คือ ชุดนี้ผ้าคลุมและปลายผ้าคลุมนะ เป็นไฟฟ้านะคะ เอฟเฟกต์ไม่ค่อยอลังการมากเท่าไหร่แต่สวยนะ ผ้าคลุมอันนี้คือมาพร้อมชุดนะคะ ไม่สามารถแยกได้นะ ใส่ก็ต้องใส่ด้วยกันนะคะ ต่อให้มีประกายฟ้าก็ตาม ต่อให้มีประกายสายฟ้าก็ตามนะคะอ่ะโอเคสำหรับเครื่องแต่งกายมีแค่นี้นะคะ เพิ่มสัตว์ขี่เข้ามาอีกหนึ่งตัวนี่คือนี่ค่ะ น้องเสือดาวตัวนี้เลยนะคะนี่น้องเสือดาว ถ้าอัปเกรดน้องนะคะ ก็จะขี่ไล่เพื่อนได้แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อัปเกรดเราก็จะวิ่งไล่กันเป็นเรียงต่อแถวกันไปนะคะ น้องเสือจะอยู่ข้างหลังแค่นี้เลย แล้วก็เพิ่มอาวุธนี่เข้ามานะคะ เป็น bamboo spear นะคะ แค่นี้หมดแล้วเกลี้ยงไม่มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับช้อปปิ้ง